สวัสดีครับ สวัสดี FC กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปสุภูสุขันครับพี่น้องครับ วันนี้ครับสไปเดอร์แมน ไปแหย่ไข่มดแดงให้ดูหน่อย วันนี้นะครับสไปเดอร์แมนจะทำตามสัญญานะครับ ไปแหย่ไข่มดแดงกัน มันแพ้กัน นี่ เวทแมนก็มาว่ะนี่ โอ้ เวทแมน นี่แมนก็คือยางจ่าใช่ไหมป่านนี้เนาะ เป็นแมนมาตั้งแต่ไหน ยังเร็วยังเร็วโอ้ นั่งถ่ายแมนแมนกัน โอ้หอดง่ายมั้งเนาะ เห็นหงอยู่แมนแมน โอ้แมนแมนหอดย่างเวียนครับพี่น้องครับ โอ้ที่เอาตอนขึ้นนี่ เดี๋ยวมันนี้มันยังเอาเวียนมา โอ้
หากินกล้วยหากินกล้วย
ฮะ
หากินกล้วย
โอ้แมนแมนหากินกล้วย
ครับ
โอ้ แมนแมนโอ้ กันเราหลายหัวเนาะ อันนั้นมันจะไปกู้โลก
มันบ่ทันได้แปลงร่างจังซี่
โอ้สุดไปใส่ละชวดอ่ะ
ฮะ
สุดไปใส่
ซักโรดแหง
ซักอยู่ สุดท้ายจะแทงแหงแต่หน้ากาก
ครับ
โอ้ยมาไปสภาพเป็นไงไข่มดแดง ฝากไว้ละเนาะ
ครับ
โอ้เอา เป็นตลอดวะเนาะเยี่ยมๆเลยเนาะ ครับวันนี้เราซุปเปอร์ฮีโร่ของเรา จะมาทำภารกิจแหย่ไข่มดแดงนะครับให้ FC เบื้องนะครับ FC คอมเมนต์มาว่า อยากให้สไปเดอร์แมนไปแหย่ไข่มดแดงให้ดูหน่อยว่าซั่นผมก็เลยเอิ้นเซียวมานำนั่นก็คือแบทแมนนะครับผมแบทแมนครับพี่น้องครับแบทแมนเสียเส้น สุดบ่แหงครับเลยต้องห่วงมา ว่าผมไปยังไป อุปกรณ์ ล่า ไข่มดแดงของเราคืนนี้แบทแมนถือ ภารกิจนี้จะสำเร็จหรือไม่นะครับไปไปเบิ่งกันเนี่ย มาครับมาถึงแล้วครับนี่โอ้เพียบเลยทั้งมดแดงเพียบเลยพี่น้อง ขออนุญาตถอดหน้ากากหน่อยนึงครับพี่น้องครับเนี่ยไม่เห็นทั้งมดแดง อ่ะ มาดูที่ว่า เราจะได้ก้อยไหม ลงมาละ เอาอะไร โอ้มีมดแดง โอ้มีเด้อ นี่ประหยัดแท้ สัน โอ้ มาดูพี่น้องไข่มดแดงใช่ไหมมันใหญ่จังเลย <laughs> มีอยู่เลย มีอยู่เลย เนี่ยให้เอามึงเย้ เดี๋ยวนี่ เป็นไง โอ้ไข่ตรงมากเลย มามามาโอ้ตายละบานนี้แม่นกู ยางหมดจักเทียพี่น้อง ดูนะครับ เขาพยายามกัด นะ เขาพยายามกัดผมนะครับ โอ้มันจะรอดไหมเนี่ย ว้า ตายแล้วตายแล้วขึ้นคอ โอ้ยเขา ได้ เอาอีกไอ้เนี่ย เดี๋ยว มาแม่มาซอยแม่ เดี๋ยว โอ้ยเขาต้องทำ โอ้ย โอ้ยเขาต้อง เอาลงซะแล้วแม่ครับ กล้วยตายแน่เลย โอ้มีเฉยวะ มีเฉยครับพี่น้องครับเดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวมัน แพ้ยังไม่ได้นะ เพราะว่าแบทแมนเรา สู้กับโจรผู้ร้ายมาหนักหนานะครับเพราะว่าร่างกายเขามีแต่เหล็กเพราะว่าเขาสู้กับโจรมา ตกตึกสันหาครับพี่น้องครับลงมาได้สภาพเลยครับมีแต่เหล็กอยู่ขาก็เลยยางหนักนิดหน่อย เราเดินไปหาเขาดีกว่า กับภาพว่าวันนี้เราคงจะไม่ได้กินแน่เลย โอ้แบทแมน ไอ้ป้า
เอ้าเป็น
นี่จะใครตรงๆทั้งหมด
ยัง
ไปเราไปหาอีก เพราะมันมีอยู่ มา วันนี้เจออีกแล้วสองหลังใหญ่ๆเลย ไปเดอร์แมนจัดให้ โอ้ใคร เหนือเบิด แต่ตรงตา เดี๋ยวมันตอนนี้วะ ไปดูสิเอาไปให้ซุปเปอร์แมนดูสิ เฮ้ย ได้กันไม่ได้กัน ซุปเปอร์แมน พร้อมยัง มา จะมีไหม จัดการเลย โอ้ โอ้ยโอ้ยตายตายตาย อะไรนะ ซูเปอร์แมนซูเปอร์แมน
เกิด
โอ้ย ตายละ เจ็บหัวเด้อโอ้ย โอ้ยกินยากินชาเดี๋ยววะ ไปซื้อตลาดซะ โอ้ยเหรอสไปเดอร์แมนโอ้ยเหรอพี่น้อง โอ้ยนี่ครับ ไปแค่นี้แหละพี่น้องโอ้เห็นหง เมียเป่งเป็นเมียเป่งป่ะเนี่ย เราจะหาไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้สไปเดอร์แมนโมไหวนะครับเขาวันทำมาดิ ตายตายเชื่อจะได้บ่นี่ แบทแมนกับพวกแบทแมนพี่น้อง ไหวไหว โอ้ ตาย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  โอ้
เดี๋ยว หลังโอ้ย
กดพัดหลังมาหอดกันมาดิ ไปทำงานกู ไป ดูสิ ไว้ทางไม่ลึกเนี่ย ตายครับ ไม่สามารถกัดเราได้นะครับเพราะเราเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ โอ้ไข่ตรง เห็นบ่หลาย มีอยู่เลยข้างไหนหน่อยก็มีเลย โอ้ตัดคอเขาไปแล้ว โอ้ตาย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 กูตาย หัวทิ่มไหมหัวทิ่มไหม
คนที่เลย
หัวทิ่มบ้างหัวทิ่มบ้าง โอ้ ตายโอ้ยอมแพ้ยอมแพ้
ลงมือ
ตาย
ลงมือ
เสียงอะไร
ลงมือ
ไหวไหมครับ ภารกิจนี้ เดี๋ยวพี่น้องมา ภารกิจนี้ครับมีอยู่ครับแต่บ่หลายแต่ว่า มันไตเขาไปได้ข้อเขาไปได้เสือมันเกาอะไรครับพี่น้องครับ จะไปน้ำแม่นอันเบ็ดแม่นกับสีท้ายของเบ็ดแม่น โอ้อาหารชั้นสูง นะครับเดี๋ยวเราจะ แง่อยู่ แต่ว่าสไปเดอร์แมน กับแหย่ไข่มดแดงภารกิจนี้มัน ยากเกินไปพี่น้อง มันกินยากนะ แต่กันโอ้กัดเอาบอกว่าอะไรจะตายข้าครับพี่ไหม เอาจะเอาไงบ้าง ตายบ้านนี้เอานางเก็บเนี่ยบริกินเมียเราไข่มดแดงเอา อ่ะ สำหรับคลิปนี้ครับ เดี๋ยว มีเงี้ยซอกันแต่ว่าต้องเปลี่ยนชุดใหม่ก่อนชุดนี้บ่คือพี่น้อง เขานี่หมวกลงไปว่ะนี่เอาออกก็บ่ได้ อ่ะตอนนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย เงี้ยไข่มดแดงไป กินแมนกล้วยแล้วพี่น้อง
ไม่
นี่ เงี้ยสะเงี้ยสะอะไรโอ้นะโอ้เวิร์ด กินไม้ครับหรอกนี่ ตัวปลาล่อง ครับ แก้วมาตอน
เดี๋ยว
เจ็บป่ะ หวานเนาะ
ครับ
ทุกข้าวคือ
มัน ยังดูบ้านสองเกลือบุ
มันทุกข้าวคืออะไร
ว่า
มันจีหวานมีวางบ้าน มันแรกจะไปตัด เอามาชิมมึงหน่อยหนึ่งสักวันเนี่ย
ร้องกันเดี๋ยวบัว
เนี่ย
เดี๋ยว